โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยตอนแรกผมตั้งใจว่าจะลงเบื้องหลังนะแต่ ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะก็เลยแบบเฮ้ยไม่ลงดีกว่า เลยลงคลิปนี้เนี่ยผมทำแก้มือลูกซองทั้งเกมนะทุกคน อย่างที่คลิปที่แล้วเนี่ยได้2คิวเองนะทุกคน ผมรู้สึกแบบเอ้ยมันคาใจมันน้อยเกินอะนะ ผมก็จะเขาเรียกว่าไงอะ มาแก้มือให้ทุกคนดูนะผมไม่แน่ใจว่าจะได้เยอะหรือได้น้อยกว่าเดิมนะ โอเค ตอนแรกเนี่ยวันนี้ผมว่าผมจะไม่ทำคลิปแล้วนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยผมมีสอบนะก็เลยวันนี้กะว่าจะอ่านหนังสือสอบนะครับผมแต่ด้วยความที่เป็นผมไงทุกคนขี้เกียจอ่านนะครับผมก็เลยไม่อ่านแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนดูดีกว่านะ <laughs> ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะผมน้องๆก็ไม่ควรทำตามนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากจะบอกก็คือผมจะไม่ตัดนะตรงนี้ทุกคนผมจะให้ทุกคนดูว่า ผมจะเจอลูกซองเมื่อไหร่นะ ผมจะให้ทุกคนดูไปพร้อมกับผมเนี่ย นะดูดิทุกคน ไม่เจอลูกซองนะ ดูดิทุกคน ใช่เหรอวะดูดิ โอ้โห ช่างมันเถอะนะทุกคนผมก็จะวิ่งหาไปเรื่อยๆนะผมก็จะ พูดถึงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกม ROV ด้วยนะ เฮ้ยเจอกระสุนลูกซองคือมี น้อง คนเดิมนั่นแหละนะบอกผมว่าเฮ้ยให้ ลำฟอเรนให้ดูหน่อย <laughs> อะไรอย่างงี้ครับผมซึ่ง ผมก็จะบอกน้องว่าฟอเรนผมเนี่ย คือฝีมือนี่แบบ พูดตรงๆคือหมาไม่แดกนะครับผม <laughs> คือแบบมันห่วยมากนะฟอเรนผมเนี่ยแต่ก็ถ้าน้องอยากดูพี่ก็ทำให้ได้นะ แล้วก็ มีอีก2คนที่คอมเมนต์มาบอกว่าให้ ลงแรงโดยไม่ใช้ skill ตัวละคร อันนี้เนี่ยคือมันไม่ไหวจริงๆนะผมคือผมเคยลองแล้วนะมันสู้ใครไม่ได้เลยนะครับผมวิ่งทั้งวิ่งช้าทั้ง ไม่มีอะไรเลยนะผมมันช้าแบบช้ามากนะ และอีกคนนึงก็อะไรอะให้รีวิว ID นี้นะผม ซึ่งผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูนะเพราะว่าของมันน้อยจริงๆนะทุกคนผมไม่ได้แบบว่าเอ้ยต้องน้องคนนั้นเสนอมาอย่างเดียวถึงผมจะทำ ก็ไม่ใช่นะทุกคน ผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนดูคลิปแบบที่ทุกคนอยากดูแต่ มันทำไม่ได้จริงๆนะก็ลองเสนอคอนเทนต์อื่นๆมาได้นะครับผม แล้วก็พูดถึง ROV ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้ลงคลิป ROV เนี่ยเพราะว่า หลังจากที่ ROV อัปเดตเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าเลยนะผม เพราะว่ามันต้องโหลด patch โหลดอะไรผมก็ขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจรอก็เลยไม่ได้อัปเดตไม่ได้อะไรเลย นะผมคอนเทนต์ ไต่แรงก็หายไปเลยนะครับผมหายไปนานมากแล้วนะ น่าดูดิทุกคนผมวิ่งมาตั้งนานบ่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เจอลูกซองสักกระบอกเลยทุกคนดูดิ ทุกคนดูเกมเขาแกล้งผมปะเนี่ย นี่ผม งั้นก็ผมก็จะบ่นต่อไปนะผมทุกคน ก็คือหยุดมา 4-5 วันเนี้ยคือแบบก็ผมลงคลิปทุกคลิปนะครับผมบอกก่อนเอ้ยไม่ใช่คลิปทุกคลิปลงคลิปทุกวันนะครับผม ขยันนะ โอ้โหแล้วก็ยังไม่เจอลูกซองอีกนะครับผมทุกคน ถ้ามีคนนี่ผมตายนะผมพูดเลย ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆนะมีแต่คาตานะเนี่ยโอเค ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะซองควางเอ้ย ซองควางนี่ก็เป็นหนึ่งในปืนที่ผมชอบเล่นมากเลยนะในอดีตนะครับผมซึ่งช่วงนั้นก็เขาเรียกว่าไงอะ skin ซองไซตามะนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะผมเพราะว่ายิงใครไม่ค่อยตายนะหรือผมเล่นกากเองไม่รู้นะทุกคนอันนี้ ทุกคนครับผมไม่เจอคนเลยอะไรครับเนี่ยเอ้ยรถอยู่ด้านหลังนี่หว่า เขาขึ้นมาได้ปะ โอเคขึ้นไม่ได้ทุกคน โอเคเรามาดักหน้าเขาดีกว่านะเมื่อกี้ผมเห็นเขาวิ่งขึ้นมา โอเค เรามาโชว์ประสิทธิภาพซองไซตามะกันนะเอ้ยมาแล้วทุกคน เรียบร้อยนะเปิดโคโน่ทำไมวะเนี่ย โอเค1คิวมาแล้วนะทุกคน มาตอนผมคนเหลือ10คนพอดีเลยนะ โอ้โหมาโคตรช้าทุกคน เอ้ยรถมา มาดิ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห VS อีกแล้ว เกมที่คลิปที่แล้วเนี่ยก็ทำให้ผมได้ที่1นะปืนนี้เนี่ย โอเค โหทุกคนดูเขาวิ่งดิ ถ้าผมมีปืนไกลเขาแตกเลยเนี่ย โอเค โดนปะ ฮะ30เองเหรอวะ โอเคเฮ้ย มาดิโอ้โหไซตามะเก็บ2วันนี้สงสัยฝนตกนะทุกคนซองไซตามะผมเนี่ยยิงคนแตกนะอุ้ยดูไอ้วอลทุกคน โอเค ของโคตรฟู ในบ้านหน้ามีคนครับทุกคน ผมเห็นเขาวิ่งขึ้นไปอยู่ โอเค เราต้องโยนระเบิดนะ ให้ทุกคนได้ยินเสียงปะ ตรงไหนวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เฮ้ย ด้านหลังผม เฮ้ยไม่แตก เฮ้ยด้านหลังเข้าอีกเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห สองทางอีกแล้วทุกคน มันต่างอะไรจากคลิปที่แล้ววะ โอ้โห ผมมาแก้มือหรือมาทำให้มันซ้ำรอยวะเนี่ยทุกคน โอ้โหคนนี้ของฟูเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แก้มือแก้มือไม่สำเร็จนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะทุกคนชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม แหม่เซ็งเลยนะ มาแก้แค้นหรือมาย้ำแค้นวะ <laughs>